นี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะสนับสนุนอย่างตะวานี่ตะวานี่ก็ก่อนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยตะวาก็อู้กับทีมนักบาสตัวแทนของน่าเป็นตัวแทนของจังหวัดเพราะว่ามีอยู่ทีมเดียวไปแข่งลีกที่เชียงใหม่ลีกอันนั้น <coughs> เปิ้นห้ามตัวทีมชาติกับตัวเขตแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยตัวมหาลัยตัวอย่างเนี้ยคือลงแข่งได้หมดเลยนั้นหมอก็สนับสนุนในเรื่องของเสื้อให้เสื้อไปมาที่นี่ก็เห็นให้ประโยชน์เปิ้นเนี่ยก็เข้ามาทำกิจกรรมเนาะกับไอ้ตองเนี่ยมาทำกิจกรรมให้ให้กับน้องๆเนี่ยก็จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเนาะแก้ไขปัญหาเรื่องการเรียนเรื่องอ่าการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเรื่องอย่างเนี้ยทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนักฟุตบอลเราเนี่ยเก่งๆเลยเป็นทีมชาติเนี่ยไปนั่งกินเหล้าช่วงสงกรานต์โดนยิงตายเมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่แม่สอดไม่ยิงสองคนนะเป็นนักกีฬาตัวสอบอยู่มหกสอบมหกเสร็จไปฉลองกินเหล้ารถไปจนข้ามไฟแดงเมาหมูเรื่องขี่รถข้ามไฟแดงรถปิกอัพจนตายซึ่งอันนี้เนี่ยไม่อยากจะให้เกิดกับกับเราอ่อนบ้านเฮาเนาะหมอเป็นคนแม่ฮ่องสอนพ่อเป็นไตแม่เป็นเมืองอยู่กับแม่อู้ไตฟังหูเรื่องทุกคำแต่ว่าอู้ไตแล้วมันแบบมันแบบบัดหอบบัดปีมันบัดชัดเวลาอู้ไปแล้วเกรงใจว่าเอ๊ะอู้ไปแล้วหมออู้ไตบัดชัดลูกลูกพ่อเป็นไตแต่ว่าบ่ค่อยได้อู้ภาษาไตกับพ่อเนาะมันก็เลยอู้ไตมาจ้างจ้างอยู่แต่มันมันมันอู้แล้วมันบัดถนัดอ่ะอาจารย์นะทีนี้เนี่ยในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเขาเนี่ยอยากจะให้หมู่เฮาเนี่ยช่วยดูแลกันเยาวชนต้องดูแลกันเองเนาะใหญ่คนกลางเนี่ยดูแลคนน้อยคนใหญ่น้อยก็ดูแลคนกลางเนาะคนใหญ่ก็มาดูแลเอากำนึงเราถึงจะเข้มแข็งเนาะเข้มแข็งขึ้นมาได้เนี่ยเราเจริญก้าวหน้าไปอนาคตก็คือมีอนาคตที่ดีกว่าคนที่คนที่บ่สามารถดูแลตัวเก่าเนาะอันนี้ก็ต้องฝากทางรุ่นพี่คนใหญ่ที่ช่วยดูแลนะขอบคุณเลยนะครับในฐานะคนแม่ฮ่องสอนต้องขอบคุณคนที่เป็นพี่เลี้ยงขอบคุณอาจารย์เจที่ช่วยดูแลเนาะผมนี่ในฐานะคนแม่ฮ่องสอนได้สมัครสส.